ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดวงดาวฟาร์มก็จะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับการ ใช้แม่มือปืนในการฟักไข่นะคะ เนื่องจากช่วงนี้ไก่ดำไก่ต๊อกนะคะ แล้วก็ไก่งวง แล้วก็เป็ดนะคะ มีการผลิตไข่ได้เยอะมากเลยช่วงนี้เป็นฤดูกาลนะคะ ดังนั้นเราจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้ตู้ฟักไข่ วันนี้จะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับการฟักไข่และการเช็คแม่ไก่นะคะ ก็ ไข่ชุดนี้เป็นไข่ที่เพิ่งออกมาจากตู้ก่อนเข้าตู้ดวงดาวฟาร์มก็เก็บไข่ไก่งวงนี่แหละค่ะ จากคอกนี้ละค่ะนำไปฟักในตู้ นะคะ พอนำไปฟักเสร็จเนื่องจากว่าไข่ ไก่ต๊อกไข่ไก่ดำนะคะงวดนี้ผลิตเยอะมากได้เยอะมากเลยนะคะล้นตู้ก็เลยต้องนำไข่ไก่งวงเนี่ยออกมา เพื่อที่จะทำการตรวจเช็คก่อนนะคะ ว่ามีเชื้อไหมตัวไหนไม่มีเชื้อแล้วก็คัดออก เสร็จแล้วเราก็จะนำไข่ตัวนี้กลับมาให้แม่ไก่ฟักนะคะ ก็ เทคนิคและวิธีการเช็คนะคะ เราก็ต้องดูก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องดูก่อนว่า มีแม่ไก่ตัวไหนที่เขากกไข่ อยู่แล้วนะตอนนี้ กรณีที่แม่ไก่กกไข่อยู่หรือว่านอนในรังไข่ แสดงว่าเขาไข่สุดแล้วเขาพร้อมที่จะกกไข่ เราก็จะมีการนำไข่ตัวเนี้ยฝากให้แม่ไก่นะคะ แต่ละตัวฟักให้ โดยอายุการฟักไข่นะคะ 28 วันสำหรับไข่ไก่งวงนะคะ หลังจาก 28 วันเสร็จลูกไก่ก็จะออกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีการสับเปลี่ยนแม่พันธุ์นะคะ ในการฟักไข่ แล้วก็นำแม่ไก่พวกนี้ออกไปขุนนะคะ วันนี้มีอยู่ 3 แม่นะคะ 3 แม่ เราจะฝาก ไข่ให้ฟักนะคะ ให้พวกเจอฟัก ลักษณะคอกนะคะดวงดาวฟาร์มก็ใช้เป็นอิฐก่ออย่างนี้ ข้อดีคือป้องกันไม่ให้ตัวผู้ขึ้นทับตัวเมียนะคะ แล้วก็ช่วงที่ ความสูงของ คอกฟักไข่เนี่ยเวลาเขา มุดออกมุดเข้าหลังเขาจะได้ไม่ต่ำเกินไป แล้วก็ไม่โดน หลังคาของ เหลี่ยมปูนนะคะ เนี่ย ก็จะสามารถที่จะฟักไข่ได้2ตัวนะคะ แต่ละรังนะคะ แล้วก็จะมีฟางมี ตะไคร้หอมนะคะรองนะคะ เพื่อป้องกันเห็บไรนะคะ เนี่ยค่ะ ถึงเวลาพวกเธอก็จะออกมากินอาหารนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้แม่ไก่เขาได้กกไข่เขานะคะ ปริมาณไก่งวง1ตัวสามารถกกไข่ได้ถึง 18-19 ฟองนะคะ ซึ่งต่างจากไก่ปกติประมาณ 13-14 ฟองนะคะ ไก่งวง 18-19 ฟองได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณขนาดของตัวโอบของเขานะคะ ถ้าตัวเล็กก็ประมาณ 15 ฟองถึง 16 ฟองนะคะ ตรงนี้ ก็ก่อนอื่นที่เราจะนำไข่เข้าไปให้แม่ไก่ฟักนะคะ เราก็จะมีการตรวจเช็คก่อนอีกรอบนึงเพื่อหาเชื้อ ตัวไหนที่ไม่มีเชื้อเราก็คัดทิ้งนะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอย่าลืมลงวันที่ด้วยนะคะ อย่าลืม